อันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ Day 3 ของการกินกาแฟควบคุมน้ำหนัก มันเหนียวมาก ไม่มีตะไคร้ ต้องระวัง โอเค เปิดได้แล้ว This is my day 3 with this coffee. Control your hungry, control and food weight. So proof with me. It's work or not work. ของวันที่ 3 แล้วจ้า เพื่อนถามมาว่า ดื่มแล้วระบบขับถ่ายเป็นไง ยังมันดีไหม คือปกติก็เป็นคนที่ถ่ายดี ถ่ายประจำ แต่จะถามว่าดีไหม การที่เราถ่ายแบบ ยังไงอะ คือถ่ายบ่อยในแต่ละวัน แต่เมื่อเช้านี้ ถ่ายแบบ ยังไงอะ มันไม่ถึงขนาดเหลว เหมือนกับที่เคยถ่ายปูดปัด ถ่ายนะคะ ถ้าเปรียบเป็นขี้หมาขี้แมว อะไร น่าจะประมาณนั้น แต่ไม่ประมาณนั้น <laughs> Sorry <laughs> มันไม่ได้แข็งถึงขนาดนั้นนะคะ แต่เมื่อเช้านี้ถ่ายโอเคเลย มันไม่ถ่ายปูดปาด แต่อีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากที่ทานกาแฟตัวนี้เข้าไป คือก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะว่า เป็นเพราะกาแฟตัวนี้หรืออะไรยังไง ปกติจะเป็นคนแบบว่า กินอะไรเข้าไป ทานอะไรเข้าไป คือมันจะท้องจะแข็ง จะอืด จะไอ้นั่นนู่นนี่นั่น แบบว่าเป็นคนเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ heartburn แล้วก็เรอบ่อย อันนี้ไม่รู้นะคะว่ามันจะไปช่วย อะไรเกี่ยวกับลำไส้ของเราหรือเปล่า ไม่รู้สึกว่า ระบบลำไส้ของเรา อันนี้หรือว่าเราจะไปมโนเองหรือเปล่าไม่รู้แต่จะสังเกตตัวเองด้วยค่ะ จะสังเกตตัวเองด้วยว่า อาการเหล่านั้นที่เราเคยเป็นมาเนิ่นนาน มันจะช่วยไหมมันจะมีอาการอะไรออกมาไหมหรือว่าจะอาการมันก็จะเหมือนเดิม อันนี้ คือดิฉันต้อง สังเกตตัวเองอะค่ะ ว่าเป็นคนที่แบบกระเพาะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ลำไส้ระบบลำไส้ไม่ค่อยดี ทานอะไรกินอะไรเข้าไปคือท้องจะป่อง ป่องมากๆจะโตแข็งเจ็บช่วงลิ้นปี่ เนี่ยค่ะ แต่เมื่อเช้านี้ โอเค ก็กินละ อันนี้ของวันที่3นะคะ อันนี้ไม่ได้เขมวนะคะ แต่ตื่นเช้ามาก็โอเค เราก็มัน คือเมื่อเช้านี้คือจะเป็นคนแบบว่าตื่นเช้ามาเนี่ย คือมันก็จะแบบอะไรอะเขาเรียกว่ายืดเส้นยืดสายนะคะก็จะทำนู่นทำนี่ไปนิดๆหน่อยๆคือเราแบบ คือสายออกกำลังกายแต่ไม่รู้ออกยังไงถึงได้ปล่อยให้ตัวเองอ้วนขนาดนี้ นะคะ ก่อนไปทำงาน <laughs> เนี่ยตื่นมาบางทีก็สควอตมั่งอะไรมั่งก็ช่วยไป คือปกติมันก็ทำอยู่แล้วนะแต่ไม่เคย คิดที่จะทำอันนี้คือแบบเราทำให้ดูเฉยๆ โอเค อันนี้คืออยู่บ้านค่ะก่อนออกไปทำงานก็เลย มีเวลาใช้เวลาก่อนดื่มกาแฟ <laughs> บิดตัว สักหน่อย นิดๆหน่อยๆโอเคละ <coughs> ก็จะนั่งดื่มกาแฟแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ของวันที่3นะคะ รสชาติ คือรสชาติมันจะหอม หอม หอม ไม่มันมาก คือมันไม่หวานไม่อะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลนะคะ หรือว่าน้ำน่าจะไม่มีน้ำตาล น้ำตาลน้อยก็ไม่รู้นะ ก็ ลองติดตามดูค่ะ ติดตามดูว่ามันจะ เป็นยังไง ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ใครที่ทานกาแฟได้ ทีนี้ว่า ตัวกาแฟนะคะ เห็นน้องเขาบอกว่า ใครที่เป็น ความดัน เป็นโรคความดันมีโรคประจำตัวเนี่ยคือต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ว่าทานได้ไหม มันมีหลายหลายหลายโรคอะค่ะ คนที่ ถ้าจะดื่มตัวนี้ ก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน ดิฉัน ฉันเองก็ไม่ได้ ในปีนี้นะคะ ปีก่อนคือตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ไม่ได้มีโรคเหล่านี้นะคะ มันไม่มีโรคอะไรเลย แต่มาปีนี้ยังไม่ได้ตรวจ สุขภาพประจำเด็กประจำปี คงไม่มีค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้จ้า
ดื่มกาแฟกาแฟดำเรา
บางครั้งก็อยากจะเอากาแฟดำผสมลงไป <laughs> แต่กลัวมันไม่ work
อยู่ วันฟาร์มาซีนะ
อืม
มันมีกาแฟ ลดน้ำหนักนี่แหละ
อือฮึ
กล่องหนึ่งก็20 40แล้วแต่ เราว่าจะไปซื้อมาลองสักกล่องเราซื้อมาแล้ว 20เหรียญ
อืม
กล่องละ20เหรียญ มันมี60ซอง
อืม
อันอีกอันนึงมันแพงขึ้นไปหน่อย
อืม
50เหรียญ 5,000นี่แหละ ว่าจะลองมาซื้อดู
โอ้ แพงนะนะ
เลยโอ๊ย คือสิกลัวไปเลย
เออ
เลยไม่ได้ลอง เดี๋ยวนี่แหละจะมาลองไอ้ไว้นี่แหละ
อ่า
ให้เวลาแค่3 เดือนแค่นั้นแหละนะ
อ่าฮะ
ถ้าจะมันจะ work มันก็ต้อง work ไม่ work แล้วก็
อืมใช่ใช่ ใช่
ไม่ต้องมายุ่งอีก
อ่าฮะ
โอเคสิดอกเพราะว่าเฮาก็ต้องพยายาม ควบคุมอาหารนำ
อือฮึ
กินกาแฟ เราชอบตรงที่มันทำไม่ให้เราหิวนะ
ใช่ๆๆเออ
ไม่ให้เราหิว
คือหิวแต่เวลาเราหนูเนี่ย เป็นคนที่ว่า เหงื่อออกแล้วเหรอ แป๊บเดียวเหงื่อออกเออ
ทำได้ทำไปโลด เราก็
สงสัย สงสัย Red Bull <chuckles>
ผ้าเช็ด
อือ
ไปย่อย
ใช่ไหม
Please douse the body is a layer of protection between you and the equipment you are using. Please ensure you wipe down your equipment after each use. Please wipe down rings, pads, clean the bars, plates, and all other surfaces you clean with the contact cleanser. MindWorks Gym staff would like to thank everyone for your support in maintaining a clean and sanitary facility.
ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วก็ดื่ม energy เข้าไป ตอนนี้มาจิมเดิน treadmill เหงื่อออกแล้ว
ご連絡いたします。当施設ご利用時は、利用者の方全員にフェイスマスクの着用が義務付けられております。フェイスマスク利用の際、お手洗い、ロッカールーム、手洗い、廊下、冷水器利用客ご利用の際は、必ずフェイスカバーを着用してください。ワークアウトされた際は、社会的距離のガイドラインに従って、ご自身と他のお客様との距離を常に1フィート以上保つようにしてください。ウェイトトレーニングの時については、社会的距離の確保が困難であるため許可されておりませんので、直ちにトレーニングの方法を調整していただくようお願いします。当施設より提供しておりますタオルを使用し、ご使用された器具はご自身の間に一つであることをお気をつけください。また、ご使用された器具は必ず。
จะมาเดินสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ที่